เหมือนมาสะกิดอะ
อืม
แต่เขาไม่มีตัวมา
อืม
แค่นั้นเองเขามาได้แค่ลิ้นอะ
ก็
อืม
อืมก็อย่าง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 ที่ เหมือนแต่กี้นี้มันนึกนึกได้อย่างหนึ่งที่ของผมว่าอ๋อใช่ เรื่อง ทุกคนเคยเคยเหมือนว่าอาการโดนผีอำแล้วเหมือนน่ะตกเหวป่ะ
เคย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 
อ่า การตกเหวอาการตก
เคยเคยใช่
อาการตกเหวเขาบอกว่ามันมันตอนนี้พิสูจน์ได้แล้ว จิตจิตตกเหว
ใช่เหมือนกัน ใช่
อืม แต่หนูว่าจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไรพลาสมาพลาสมาเนี่ยแหละ
แล้วแล้ว แต่เคยจำได้อยู่อย่างหนึ่งคือ เคยเคยเหมือนกับอาการตกเหวแล้วก็อาการเหมือนผีอำ เหมือนหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกแต่รู้รู้สึกว่า
ไปฉี่แป๊บ
อยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าสามารถเหมือนว่าจับเคสที่มันได้อะ บอกว่าพอเรารู้สึกตกเหว ข้างในก็เหมือนกับเป็นจิตของเราบอก เฮ้ยไม่ได้ตกเหวหรอก ไม่ต้องกลัวโดดไปเลย โดดก็โดดเลยแล้วมันก็ตื่นขึ้นมาปึ้งขึ้นมาเลย แล้วก็
ใช่
อย่างอย่างคนที่ว่าโดนผีอำตัวเองโดนผีอำรู้สึกว่าโดนผีอำหายใจแบบโอ้ดิ้นดิ้น แล้วสักพักหลายครั้งเคยเจออย่างเงี้ยหลายครั้งจนที่ว่า อุ้ยตื่นขึ้นมานี่โอ้โหขอหายใจแบบเหนื่อยมากแล้ว อยู่ๆอ่ะเราก็สามารถ ระลึกได้หรือนึกถึงอะไรได้บางอย่างเนี่ย ทำให้เราไม่กลัวการที่ว่าเอ่ออาการนี้อีก ก็คือเรารู้ทันมันอ่ะพอเราหายใจอ๋อ ก็แค่อาการหนึ่งแล้วอยู่ๆมันก็ ไอ้นั่นขึ้นมาเอง ฟื้นขึ้นมาเองได้ โดยที่ว่าแล้วหลังจากนั้นมาไม่เคยโดนผีอำอีกเลยอาการอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นน้อยมากที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นก็คือเหมือนว่าเวลาเรานอนเนี่ยการการมันเหมือนเป็นการภาวนาอย่างหนึ่งเราเพิ่งรู้ทีหลังว่าเป็นการภาวนาอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเราไม่เคยรู้
อือฮึ
ใช่ไหม เรา
ใช่ค่ะ
เราเหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นความฝันหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราจิตเรารู้อะ จะไม่เข้าไปยุ่งกับมัน หรือว่ารู้เฉยๆประมาณนี้เลย
ใช่ ก็ก็เลยก็เลยก็เลยตอนเนี้ยสำหรับโอมเองอ่ะโอมก็จะเตือนเพื่อนๆ เตือนคนที่รู้จักทั้งหมดแบบเช่นหลายคนอ่ะจะชอบแบบว่าเอ้ยเนี่ยเขาพาไปนู่นพาไปเนี่ยอยากจะบอกว่าจิตเราอ่ะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปที่อื่นด้วยอ่ะ มันจะทำให้จิตเราฟุ้งฟุ้งง่ายมากต้องตั้งสติเยอะๆ อืม
ก็คือถ้าไม่ได้ฝึกจิตมาอย่างเอาง่ายๆพูดจริงๆไม่ได้แบบอ่าสวดมนต์นั่งสมาธิหรืออะไรการฝึกจิตเนี่ยของตัวเราเองเนี่ย เพราะไปเจอสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเครื่องส่งสัญญาณดีๆที่เองที่ง่ายที่สุดที่จะสัมผัสกับพวกเขาได้
ใช่ครับก็ ก็อม อม บอกเลยว่าการ การที่ อ่าใครสักคนหนึ่งที่จะไหลไหลไหลไปเลยอะนะที่นอนหลับไหลไปเลยอะ ส่วนหนึ่งอ่ะนี่อันนี้อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่โอมจะเป็นคนสอน พวกปู่ย่าตาทวดอะไรเนี้ยเขาก็จะบอกเลยบอกว่า ไม่ว่า เขาจะให้ลูกหลานทุกคนอะนั่งสมาธิหมดเลยอันนี้อันนี้บอกเลย บ้านโอมนะลูกหลานโดนสั่งนั่งสมาธิหมดทุกคนเขาบอกว่า
อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรไม่ว่าจะได้กลิ่นอะไรไม่ว่าใครจะมาจับมือเรา หรือจะมาแตะตัวเราหรือไม่พูดกับเรา
อืม
หรือเห็นภาพเชิญชวนโอ้ ห้ามไป
อะไรก็แล้วแต่
อะไรก็แล้วแต่ห้ามไปให้เราคิดไว้เสมอว่าเรานั่งสมาธิอยู่เรานั่งสมาธิอยู่เรานั่งสมาธิอยู่แล้วมันฝึกมันจะกลายเป็นฝึกที่ตอนนั้นอมไม่รู้เลยว่ามันคือฝึกอะไรอมก็คิดว่าเออมันคือฝึกสมาธิ คือนั่งสมาธิ
จริงๆแล้วมันจะ
อืม
จนอมมารู้ว่าอ้าวมันคือการฝึกจิตเพื่อไม่ให้จิตตัวเองอ่ะฟุ้งไปกับ กับสิ่งสิ่งรอบข้างมากเกินไปแล้ว ปู่ย่าตาทวดอมก็เลยไปถามว่าย่าทำไมถึงให้ฝึกแบบนี้ย่าบอกว่า อ่าย่าอมเป็นคนเมืองลับแลเนาะก็คือเป็นคนแพร่ แล้วย่าก็เลยบอกว่า เรื่องพวกผมจะหลานเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ แต่ย่าอยากจะบอกว่า สิ่งที่เขาเรียกว่าเมืองลับแลอะมันมีจริงนะ แล้วบางครั้ง
อืม
หนูถ้าหนูได้เข้าไปแล้วหนูอาจจะไม่มีวันออกกลับกลับออกมาเลยนี่คือสิ่งที่ย่าพูด อมก็เลยจะจำคำเนี้ยไว้ตลอดกาลไม่ว่าใครจะมาบอกว่าอุ๊ยออกได้ออกได้ กูเชื่อย่า ผมบอกเลยอมผมเชื่อย่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราออกได้จริงหรือเปล่า
ก็ เหมือน เหมือนอย่าง มันมันมันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเอ่อแพะเมืองผี
ใช่ใช่ก็แพ้เมืองผีนั่นแหละ
เออ มันมันไม่ที่เอ่อมันเป็นมันมีสองที่นะโอมมันไม่ใช่มีแค่ที่เดียวนะ
อือฮึแต่โอมาดูแค่ที่เดียวก็คือที่แพร่
เมืองผี แต่จริงๆแล้วอ่ะที่สุโขทัยอีกที่หนึ่ง
อืม โอเค
สุโขทัยนี่แบบอืม
แล้วก็ แล้วก็ที่ ที่โอมเพิ่งมารู้ อันเนี้ยโอมเพิ่งมารู้เลยเพิ่งมารู้หมาดๆเลยเพิ่งมารู้ตอนที่โอมเพิ่งได้กลับบ้านไป หนูเพิ่งรู้ว่าปู่ที่โอมเสียชีวิตอ่าปู่ที่เสียชีวิตไปอ่ะ
อืม
ปู่โอมอ่ะโอมรักมาก ก็เห็นว่าอ่ะเรารู้ประวัติฝั่งฝั่ง ย่าแล้วใช่ป่ะ
ฟังยากอ่า
อ่าฝั่งย่าฝั่งยายหมดแล้วฝั่งตาก็รู้หมดแล้ว ไม่เคยรู้ฝั่งปู่เลยจนมารู้ฝั่งปู่ ปู่โอมอ่ะ เป็นเป็นป่าไม้ อืม แล้วพ่อบอกแล้วพ่อบอกว่ามึงรู้ไหมว่าปู่มึงอ่ะเป็นป่าไม้แล้วเป็นป่าไม้สมัยก่อนอ่ะคือต้องอยู่ในป่าต้องต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำอยู่ในป่าจะไม่ได้มีอยู่ไอ้บนสำนักงานอะไรแบบนี้หรอก มึงรู้ไหมว่า
เข้าไปอย่างเดียวตอกตาไม้เวลาคนตัดไม้เนี่ยเอาตาไม้ตาแผ่นดินนะตาคุยไปตอกไม้อะ
ใช่ ใช่ พ่อโอมบอกว่ามึงรู้ไหมปู่มึงอ่ะสักตั้งแต่หัวจรดตีน <laughs> บอกฮะ โอมไม่เคยเห็นเลยโอมไม่เคยเห็นรอยเขาเลยเพราะเขาเป็นคนผิวดำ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 แบบไม่ใช่ดำแบบนี้นะ
อืม อ๋อ สักจน สักจน
ดำ
มันดำมาดิ
เปล่า เขาเป็นสักน้ำมันว่านพี่และสักทุกจุด
อ๋อ
และสักจุด ทั้งแม้กระทั่งไอ้ตรงนั้นของเขาก็สัก
เออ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 
สัก สักทำไม หนูไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าตอนที่ปู่ไม่สบายตอนที่อ่าปู่ตัดขาใหม่ๆอ่ะอืมตัดขาใหม่ๆเขาเดินไม่ได้ตัด
อืม
เขาตัดขา พี่เชื่อไหมก็หนูเป็นคนเช็ดตัวเขาอ่ะหนูต้องทำความสะอาดตัวเขาทั้งทั้งหมดอ่ะ ไม่ว่าจะเช็ดใบหน้าเขาเช็ดไอ้นั่นเขาเช็ด ก้นเช็ดอะไรเช็ดหมดอ่ะเราไม่เคยอายไงเราไม่เคยแบบรังเกียจปู่อ่ะเพราะว่าเรารักไง
อืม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 
เพราะปู่เป็นคนที่ อ่าไปส่งเราอะไรแบบเนี้ยบอกมึงรู้ไหมโหมึงอะสักตั้งแต่หัวจรดตีน อืม บอกฮะสักตรงไหนวะกูก็ กูก็ไอ้นี่กูยังไม่เคยเห็นเลยว่าสักตรงไหนกินโรตียัง ยังยังยังแซวเรื่องโรตี
ไม่กินโรตี กินอันนี้
จนอม อมเลยถามอมเลยถามพ่อว่าพ่อแล้วปู่อ่ะสักไอ้ตรงนั้นไว้ทำอะไรเขาบอกว่าเอาไว้ป้องกันพวกผี อืม พวกผี เออผมก็งงผมก็เลยไปถามย่า ย่าบอกอ๋อทวดสักให้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงอวัยวะเพศอ่ะ
อืม
สักให้
อืม
กับทวารสักไว้ให้ เพื่อป้องกันผี
ปิดทวารทั้งเก้าไง
เพื่อไม่ให้ผีอ่ะเข้ามาลุกล้ำอาณาเขตเรา
อืมอืมอืม
และถ้านางมงนางไม้อ่ะเข้ามาประทับคือเหมือนแบบจะมีอะไรด้วยอ่ะตาย โดนโดนตายหมดอ่ะ ก็คือแบบ
อืม
เกือบทุกตายอ่ะโอ้แบบเฮียแม่งมีเรื่องนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> กูไม่เคยได้ยินเลย แล้วก็มาเออแม่งเรื่องจริงเว้ยเออ แบบโอ้โหผมยังนั่งคิดอยู่เลยอักขระอะไรวะแม่งโคตรโหดเลย แต่ก็เออสมัยก่อนนะเนาะมันมีอักขระเยอะมันไม่ได้มีน้อยเหมือนสมัยนี้ไง ไม่ได้อุตริเหมือนสมัยนี้ไงสมัยก่อนผมก็นึกแล้วว่าบ้านโอมอ่ะสอนเลยนะ สอนนะแบบห้ามกินฟักโอ้โหสอนแบบห้ามกิน
อืม
ห้ามห้ามเดินลอดใต้ราวไม้อะไรแบบเนี้ยโอมไม่รู้เรื่องเลยสมัยก่อนอะจนโอมมารู้โตอะ
พอกับบ้านปู่กูเลย
เออ
ห้ามทุกอย่าง
ห้ามทุกอย่างจนมารู้ตอนโตโอ้โหนี่มันสำหรับคนไอ้นี่เลยนี่หว่า คน คนแบบคนสักคนเล่นของ
คนเล่นของ
อืม
อืม
แล้วแบบว่า แล้วทวดเนี่ย ทวดอ่ะอายุร้อยร้อยเท่าไหร่วะร้อยสิบหรือร้อยสามวะจากทวดคนที่เท่าไหร่อะ ทวดทวดของ ลุงลุงของยายที่เป็นทวด อายุ ตอนท่านเสียอ๋อท่านเสียตอนร้อยสามอืม ท่านเสียตอนร้อยอายุร้อยสามปี อืม ท่านอยู่คนเดียว ท่านอยู่คนเดียว ท่านเป็นคนที่ ยื่นน้ำมันจันทร์ว่านจันทร์ให้โอมเขาบอกว่าเอาไหม แล้วโอมบอกว่าไม่เอา <laughs> เพราะฉันไม่ต้องการเล่นอะไรเลย แต่ตอนที่เสียนะโอ้โหปิดประตูกันแทบไม่ทัน เพราะว่าเขาปล่อยของออกมาหมด เขาให้ไปหาลูกหลานให้ของทั้งหมดอะลูกหลานให้หมดเลยเพื่อจะ ไม่ใช่เพื่อทำลายแต่เพื่อให้มาเป็นอาจารย์
อืม
แล้วทุกคนรู้โทรหาโอมกันหมดเลยบอกอีโอมโดนแน่ สุดท้ายไปอยู่ตกตกไปอยู่กับอีกน้องคนหนึ่ง อืมเป็นเภสัช ฉากหน้าเป็นเภสัชฉากหลังเป็นหมอผี จริงสงสารนางมากพี่ตอนเนี้ยนางต้องเรียน นางต้องเรียนไอเนี่ยด้วยอ่ะเรียนเกี่ยวกับเรื่องพืชสมุนไพรทั้งพิษทั้งทั้งพิษแล้วก็ไม่มีพิษอ่ะโอมแบบ
อืม อืม
คือจริงๆอ่ะโอมอ่ะควรเรียนจริงๆโอมก็เรียนแหละแต่โอมขี้เกียจไงมีความขี้เกียจเพราะว่าเราทำงาน ทำงานสายสายนี้ปุ๊บเราก็เริ่มขี้เกียจแหละ แต่ก็แต่ก็ชอบนะเพราะว่ามีหนังสือบางส่วนนะเก็บไว้เหมือนกันหนังสือสายพิษอะไรแบบเนี้ยสายพิษสายไร้พิษอะไร
อืม
ที่เรียนรู้ไม่ใช่เพราะอะไรนะอยากรู้ มีความอยากรู้ แล้วก็ อ่า ทวดคนหนึ่ง ที่เพิ่งที่เพิ่งเสียไปเมื่อปีห้าสี่ นั่นอายุร้อยสิบ นั่นก็ของความแบบดำเลยอะพี่ดำทะมึนเลยอะ อืมดำทะมึนเลยอะอืม
อ่ะ
บอก แล้วแล้วรู้ ทิ้งอะไรไว้อะ ทิ้งทิ้งระเบิดบอมไว้ด้วย ว่า
ถึงระเบิดมัน
ให้ระมัดระวังเออทิ้งคำทำนายไว้ไง
เออ
คำทำนายคำทำนายอะไร นายระดับเมืองอ่ะผมแบบทิ้งเพื่อ <laughs> ทิ้งเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> จะมาทิ้งไว้ทำไมวะ เขาบอกว่า หมุดหมุดประเทศไทยอะมีอยู่ห้าดอก แต่ยึดติดไว้อะอยู่ที่กรุงเทพ
เออ
แต่ตอนเนี้ยหมุดหายไปแล้วสามดอกนะเหลือแค่สองดอก
อืมอืม
เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่ถูกถอนครบห้าดอกอะ เตรียมตัว <laughs> เขาพูดแค่นี้แล้วเขาก็ไป <laughs> ทุกคนแบบ โอ้เอาไป เขาพูดได้กี่คำพี่ก็ลองคิดดิ แต่วันที่เขาจะเสียเขาพูดเป็นประโยคอะ
อื